ราศีพิจิก ธันวาคม 2568 เงินจะมาเพราะกล้าลุยจริง ธันวาคมนี้ครับเงินกำลังจะมาแน่ๆเป็นเดือนที่การเงินของชาวราศีพิจิกเปิดทำงานเต็มระบบครับใครที่สร้างบุญไว้ดีขยันแบบไม่บ่นถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วครับดวงเงินมาแรงจะได้เงินก่อนสิ้นปีแน่นอนมาดูด้านการเงินกันบ้างครับหลังวันที่6ธันวาคมดวงเงินลัดจัดครับดาวการเงินเข้ามาเสริมแบบเต็มๆจะมีจังหวะได้เงินแบบฟลุกๆหรือได้เงินจากคนที่เคยช่วยเอาไว้ยิ่งคุณกล้าเริ่มกล้าลุยติดต่อลูกค้าหรือขอปิดยอดเงินเข้าแน่นอนก่อนสิ้นปีนี้มีสิทธิ์ได้เงินก้อนหรือเงินที่คุณรอมานาน ด้านการงานครับช่วงนี้มีแรงใจแรงไฟลุกขึ้นมาจัดการทุกอย่างได้คล่องงานใหม่งานเสริมงานเสนอตัวลุยเลยเดือนนี้ครับคือปล่อยของเพราะพลังดาวอังคารหนุนให้กล้าครับแต่อย่าทำแบบเงียบๆนะครับใช้ sixth sense ของคุณหาทางลัดแล้วพูดออกมาให้เต็มเสียง ด้านความรักลึกแต่ยังไม่ชัดครับ ราศีพิจิกขึ้นชื่อเรื่องความรักลึกซึ้งแต่เดือนนี้ยังไม่ชัดถ้ามีคนคุยควรดูว่าคุณให้เวลากับเขาพอหรือยังครับถ้าคนโสดอาจจะมีคนแอบมองจากแวดวงงานหรือกิจกรรมอย่าคิดเยอะจนพลาดโอกาสครับเพราะบางครั้งความรักมาแบบเงียบๆเหมือนเงิน ด้านสุขภาพครับระวังเรื่องของความเครียดลึกๆเหนื่อยในแบบไม่รู้ตัวถึงร่างกายดูแข็งแรงแต่จิตใจอาจจะสะสมความกังวลหาเวลานิ่งๆกับตัวเองพักใจบ้างถ้าได้สวดมนต์ก่อนนอนหรือฟังธรรมะเบาๆจะรู้สึก refresh ขึ้นเยอะครับเสริมดวงด้วยการเปิดขุมทรัพย์ด้วยพระนอนครับไปไหว้องค์พระนอนที่ศักดิ์สิทธิ์เช่นวัดโพ วัดขุนอินทประมูลนะครับถ้ามีโอกาสให้ดูแลพ่อแม่หรือคนที่เลี้ยงดูคุณอันนี้เนี่ยอย่าถ้ามีโอกาสเลยนะครับคุณต้องทำนะอันนี้จะดีกับคุณมากๆทำบุญด้วยการถวายของใช้ให้วัดหรือร่วมบูรณะปฏิสังขรณ์ใช้เวลานี้ในการอธิษฐานตั้งจิตไม่ใช่ขอพรแบบลอยๆนะครับจะสำฤทธิ์ผลมากขึ้นชี้ชัดจัดเต็ม